ตอนนี้เรามาถึงฮาดูบิแล้วนะ ตรงนี้เป็น วิวดอยหลวงกับทะเลหมอกสวยมาก นี่ครับ วันนี้วิวของเราที่ฮาดูบิ เก็บกระเป๋าเรียบร้อย วันนี้เราจะไปเที่ยวกัน อุณหภูมิวันนี้ ยี่สิบเก้า องศา เรามาถึงแล้วนะ อำเภอเวียงแหง ดอกยางรถเรา ดินเข้าไปติดเต็มไปหมดเลยนะ เดี๋ยวต้องล้างออกหน่อย เพื่อนๆ ตอนนี้เรามาถึงฮาดูบิแล้วนะ ตรงนี้เป็นฮาดูบิ ม่อนชมวิวดอยหลวงเชียงดาว ดูวิวดอยหลวงสิ อลังการมาก วิวหลังฝนสวยมากเลยนะ ฮาดู่บิ มีบ้านพักด้วยที่นี่ เดี๋ยวไปดูบ้านพักก่อน โอ้ย สวยไปหมดเลยอะที่นี่ ห้องน้ำที่นี่ วิวหลักล้านเลยนะ
อ๋อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีที่ได้มานะครับ แคมป์กันป่ะนะครับขอบคุณมากครับที่มาไทยละกันให้เรา
ครับ
ก็ ยินดีต้อนรับทุกคนครับผม
ค่ะ
ครับ
โอเค ขอบคุณครับพี่
ครับผมขอบคุณครับ
A few moments later.
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเต็นท์เราวันนี้
โอเคเติมมาให้ก่อน
เป็น ดี โอ ดี นะ นี่ครับ วันนี้วิวของเราที่ฮาดู่บิ ม่อนชมวิวดอยหลวงนะ วิวอลังการมาก
ได้เวฟดีกว่า เวฟนี่มีร้าน
<laughs> รถบ้านก็มีมาจอดนะที่นี่ ที่ฮาดูบิวันนี้นะ หกโมงครึ่ง ยี่สิบสององศาทุกคน หนาวมาก อาหารวันนี้ของเรานะ กินแบบง่ายๆเลย ซูชิ ไม่มีเวลาทำอะไรเลย มาถึงก็มืดแล้ว อุณหภูมิลดลงเร็วมากเลยทุกคน นี่เพิ่งจะหกโมงสี่สิบสามนะ ตอนนี้ สิบเจ็ด องศา ตอนนี้ทุ่มหนึ่ง อุณหภูมิเหลือ สิบหกจุดเก้า แล้วนะ สำหรับคืนนี้ก็ ลากันไปเท่านี้ก่อนเลยนะทุกคน แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ บ๊ายบาย สวัสดีทุกคน เช้านี้นะ
เต็นท์เต็นท์กวางเป็นไง
หมอกหนามาก ช่วงเช้านี่หมอกหนามากเลยนะ ที่นี่หมอก สวยทุกมุมเลยนะ เดี๋ยวเราพาไปดู ห้องน้ำวิวหลักล้านกันนะ ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำชาย ดูวิวสิทุกคน อันนี้เป็นห้องน้ำชายนะ มีโถ ฉี่หนึ่ง อันนี้ห้องอาบน้ำ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ ห้องสุขาเป็น นั่งราบนะ ยืนแปรงฟันกับวิวหลักล้านแบบนี้ วิวไหนเราก็เห็นทะเลหมอกนะที่นี่ เออ เมื่อวานเราติดลมตรงนี้นะ ดูวันนี้ วันนี้ไม่มีฝนน่าจะไปสบายๆ วันนี้ชิลไม่มีฝน ปัดปัดหน่อยหน่อย ที่นี่ขึ้นลงเป็นเวลานะ ทางเดียวรถสวนกันไม่ได้ หมอกอีกที่หนึ่งนะ อยู่ เลยจากฮาดูบิมา ห้ากิโล โอ้ยเดินเหนื่อยเลย แต่ที่จอดค่อนข้างจำกัดนะที่นี่ มีนายแบบกับตากล้องมารอก่อนแล้วนะ วันนี้เปลี่ยนเป็น นายแบบมั่ง
ดอกหญ้า เออ กูจะโฟกัสเพจไหม ดอกสัก
สำหรับคลิปนี้กับ ฮาดูบิ ม่อนชมวิวดอยหลวง เราก็ลากันไปเลยนะสำหรับที่นี่ พบกันใหม่คลิปหน้า เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ โปรดติดตามช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ พวกเราด้วยนะ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วย บ๊ายบาย